คนที่ทำตัวเป็นมิตรกับธาตุดินน้ำลมไฟ เท่ากับว่าคุณกำลังทำตัวเป็นลูกรักให้กับพระแม่ธรณี พระแม่คงคา แม่พระเพลิง
แม่พระพาย
และแม่พระพาย
คือต้นธาตุทุกธาตุเลยค่ะ
แล้วบุคคลผู้นั้นจะเป็นคนมีกินมีใช้ จะไม่มีวันที่จะสึกกร่อนหรืออดอยากเด็ดขาดครับ เรากล้าพูดเรากล้าฟันธง จงทำตนเป็นมิตรกับทุกธาตุพลังงานที่หนุนนำส่งให้คุณมีที่อยู่อาศัย มีกินมีใช้ คุณจะมีชีวิตที่มีความสุข
ผืนธรณีที่เราได้ก้าวย่างน้ำที่เราได้อาบได้กิน พืชพันธุ์ธัญญาหารต้องบอกว่าโค้ชทันนะคะก่อนทานข้าวทุกครั้งบางท่านเป็นแบบนี้นะ
ครับ
ทานข้าวเสร็จแล้วค่อยขอบคุณ
อืม
โค้ชทันก่อนทานข้าวต้องขอบคุณก่อน
อืม
เป็นพลังแม่ต้นธาตุทั้ง 4นะคะทั้งหมดดินน้ำลมไฟสัมพันธ์กันหมด
ครับผม
ขอบคุณกระทั่งแม่ครัวที่ทำให้ ขอบคุณแม้กระทั่งเด็กที่ยกมาให้แม้อาหารจานนั้นเราเป็นผู้จ่ายเงินก็ตาม
ครับผม
ขอบคุณหมดเลยค่ะพอทานเสร็จก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณอีกหนึ่งรอบ
อืม ใช่ครับ
มันเป็นการสำนึกรู้อะค่ะสำนึกรู้คุณถ้าท่านใดที่สามารถเข้าถึงจุดตรงนี้ได้เนี่ย
ต้อง อืม
มันจะกลายเป็นว่าจิตใจคุณจะทำออกมาด้วยความอ่อนละมุน
อืม ความบริสุทธิ์ใจ
และความบริสุทธิ์จากภายในจะทรงพลังมากๆเป็นผู้ที่เริ่มตื่นรู้หรือว่าศึกษาด้านจิตวิญญาณเนี่ยจะบอกว่าง่ายมากง่ายมากเพราะอะไร
อืม อืม
เพราะผู้ที่ศึกษาด้านจิตวิญญาณอันดับแรกจะเป็นผู้ที่สำนึกรู้คุณ
อืม
กับทุกสรรพสิ่ง แม้กระทั่งกายธาตุสังขารตัวเองเขาจะรักเขาเรียกว่าจะมีจิตใจอ่อนโยน
ครับ อืม
ตรงนี้ค่ะสำคัญที่สุดเขาจะมองทุกอย่างมีคุณค่าหมดเลย
ครับผม ใช่ครับ